คนฝรั่งเศสกินโยเกิร์ตปุ๊บเนี่ยเอานิ้วแย่เข้าไป คนฝรั่งเศสกินโยเกิร์ตปุ๊บเนี่ยเอานิ้วแย่เข้าไปอุ้ยเดี๋ยวทำท่านี้มันก็จะหาว่าอียานทะลึ่งอีกสมมตินี่เป็นแก้วนะสมมติว่านี่เป็นแก้ว <laughs> กินโยเกิร์ตปุ๊บเอานิ้วแย่เข้าไปก็ควานรอบๆเนี้ย เอามาดูด <laughs> ฝรั่งเศสแท้ๆ ปั๊บปั๊บปั๊บชิมชิมลงไปให้มันนุ่มๆหน่อยอัพ <laughs> คุณอภินันท์สวัสดีค่ะคุณประภัสนัน นะคะคนลึกลับค่ะคุณแตงคุณศิริรัตน์นะคะ คุณคำใบสวัสดีค่ะ <laughs> คุณน้องบรรทายสวัสดีค่ะ จะไม่เป็นฝรั่งเศสแท้ๆนะคะถ้าไม่กินแบบนี้ฝรั่งเศสของแท้ต้องอย่างนี้ ไม่ต้องไปหั่นคำเล็กไม่ต้องไปพิถีพิถันค่ะจิ้มลงไปโลด บ้านนายค่ะคุณปิยะนิดานะคะคุณสุศรีสวัสดีค่ะ <coughs> อันนี้เข้มด้วยนะคะถ้าเป็นกาแฟ ของอเมริกันเนี่ยจะค่อนข้างจะจางแต่ petit déjeuner ของฝรั่งเศสเนี่ยค่อนข้างจะข้นค่ะ เหมือนกับเรากิน เขาเรียกว่ากาแฟ allongé เป็นเอสเพรสโซ่แล้วใส่ไปสอง ใส่น้ำไปสองโดสก็จะยังข้นอยู่แล้วจะเป็นอาหารเช้าต้องถ้วยขนาดนี้จริงๆ <laughs> ตั้งใจเขาได้คอนเทนต์กันค่ะเราเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันก็ต้องส่งคอนเทนต์กันหน่อยนะคะคุณสลินล่าค่ะสวัสดีค่ะ ตัวตึงนะคะสวัสดีค่ะ เวลาดื่มกาแฟแล้ว <laughs> แต่ปกติเนี่ยคนฝรั่งเศสกินเช้าแก้วนี้นะคะแล้วก็10 โมงจะเป็นแก้วเล็ก หลังอาหารกลางวันกินอาหารกลางวันเสร็จก็อีกแก้วหนึ่งแล้วก็ตอนบ่ายกันอีกแก้วหนึ่งค่ะบางคนเนี่ย ก่อนเลิกงานกาแฟที่ทำงานฟรีก่อนเลิกงานก็ดวดอีกแก้วหนึ่งเหมือนกันเขากินกันเยอะค่ะ แต่กาแฟกลางวันจะเป็นช็อตเล็กๆ จริงอึกเดียวตัวนี้ฉันเนี่ย ถ้วยนี้พอนานๆทีจะรู้สึกเหนื่อยๆบ่ายๆก็จะกินอีกสักแก้วใหญ่ แต่ก็จะจางกว่านี้นะคะ คุณสมองสวัสดีค่ะ คุณบรรเพ็ญนะคะสวัสดีค่ะ ได้กินกาแฟนิดนึง อันนี้สำคัญนะคะฝรั่งเศสของแท้นี่ กินกาแฟเสร็จปุ๊บ เลีย <laughs> อยากเป็นฝรั่งเศสแท้ๆเวลากินโยเกิร์ตเสร็จปุ๊บนะคะ อย่าไป แบบ ต้องเหลือกากอะไรทิ้งไว้คนฝรั่งเศสกินโยเกิร์ตปุ๊บเนี่ยเอานิ้วแหย่เข้าไปอุ้ยเดี๋ยวทำท่านี้มันก็จะหาว่าอียานทะลึ่งอีกสมมตินี่เป็นแก้วนะสมมติว่านี่เป็นแก้ว <laughs> กินโยเกิร์ตปุ๊บเอานิ้วแหย่เข้าไปก็ควา
คือ ดิฉันติไปทีหนึ่งแล้วก็มี FC ของเขาเองก็เข้าไปคอมเมนต์ติว่า มันน่าเกลียดไปหรือเปล่ามันดูตะกละไปหรือเปล่า เขาทำอย่างเงี้ยมาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะแต่ก่อนเนี่ย มันไม่ใช่ไมค์อันนี้ไอเสียงอาหารที่กวับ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 พูดไปกินไปเหมือนกับสำลากไปเนี่ยมันไม่ชัดขนาดนี้แต่พอมีไมค์ใหม่ราคา 20,000 มันชัดนะคะ ไม่ว่าจะกินจะเคี้ยวอย่าว่าแต่จะเคี้ยวแตงกวาเลยกลืนน้ำ มันก็ชัดไปหมดนะ ไอ้พวยไปตอบคอมเมนต์เขาตอบแบบนี้แล้วก็เอามานั่งพูดแล้วก็ยิ่งทำกินเน้นๆเดี๋ยวไปฟังกันค่ะถ้วยตะไลของไอ้พวยไหมคะไม่ว่าเรื่องอะไรไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยรับว่าเป็นความผิดไม่เคยขอโทษค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทุบหลังนักข่าวอย่าหวังว่ามันจะขอโทษมันรุกป่าอย่าหวังว่ามันจะยอมรับมันฆ่าน้องชมพู่อย่าหวังว่ามันจะยอมรับ แค่ที่มันกินเสียงทุเรศทุเรศ แล้วพอมีคนไปติงว่ามันดูน่าเกลียดมันยังบอกที่มันทำเนี่ยคนจะได้อยากอาหารไม่คิดบ้างเหรอคะว่ามันจะเป็นอวสานอาหารเย็นของคนอื่นเขา แล้วเวลาคุณกินบางทีคุณทำท่าอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่คิดเหรอคะว่าคุณเองคุณยังเคยสอนลูกติลูกคุณหน้ากล้อง ลูกกินข้าวกินอะไรคุณยังเคยพูดเคยสอนแต่วันนี้การที่คุณมานั่งงอมคือ บ้านเรา เขาถือนะคะ คือถ้ามันติดกันอยู่แค่นิดหน่อยนี่อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่รีบกินรีบเสร็จรีบจบอะไรปุ๊บขอโทษขอโพย มันบางครั้งเราเรื่องเวลาเราเข้าใจ แต่คุณจงใจเกินไป ให้เกิดเสียงเคี้ยวลองคุณคิดว่าไอ้ลักษณะที่คุณกินมันทำให้เกิดความเจริญอาหารนะคะไม่คิดบ้างเหรอคะว่าคน FC บางคนเขาอาจจะอ้วกแตก ไอ้เสียงเคี้ยวเสียงซูดเสียงอะไรของคุณกินหอยขี้หอย คุณกลับมองว่า ถ้าคุณทำแล้วมันคือการเจริญอาหาร ทำให้ FC คุณอุ้ยคุณอยากกินบ้างคือว่าคุณทำอะไรมันเป็นเรื่องดีไปหมดนะตลกมากเลยอะ ท่าทางหน้าทุเรศก็คือกูเจริญอาหาร เพราะฉะนั้นกูต้องกินก้วมๆดูดจุ๊บจ้าบเสียงดังๆดูดขี้ฟันแต่ก่อนเขาด่ากันมาตลอดนะคะนั่งแคะขี้ฟันดูดขี้ฟันเจริญอาหารเหรอคะจะบอกว่าโอ้โหอาหารที่ผมกินนี่มันเป็นอร่อยมากเป็นคือแบบขนาดเป็นขี้ฟันติดง่าฟันผมยังไม่ยอมทิ้งไปเลย